ดวงเด่นแรงทะลุปรอท สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด มาแล้วจ้า สายมูต้องรีบเช็ค วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้ ดวงใครจะพุ่งแซงโค้งสุดพลัง เรามาเจาะลึกแบบยาวๆ ละเอียดสุดๆ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยแท้ๆ ในสไตล์หมอดูวัยรุ่นที่เข้าใจง่าย ฟังแล้วอยากลุกไปทำตามทันที ลัคนาที่เด่นสุดๆ ยืนหนึ่งในทุกด้าน ลัคนาพิจิก Scorpio Rising ดวงเด่นแรงเบอร์หนึ่ง สโลแกน จังหวัดทอง ดวงเปิดทางรวย งานปัง รักเลิศแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อธิบายแบบละเอียด การงาน โห วันนี้ดาวอังคาร ดาวประจำตัว ยังคงทรงพลังสุดๆ ส่งผลให้คุณมีพลังขับเคลื่อนงานแบบติดจรวด ใครที่กำลังมีโปรเจกต์ใหญ่ หรือรอจังหวะการตัดสินใจสำคัญ ลุยเลย เพราะดวงสนับสนุนให้คุณเป็นผู้นำ มีความกล้าหาญ และทำอะไรก็สำเร็จแบบฉับพลันทันใจ แถมดวงยังเชื่อมโยงกับดาวศุกร์ ดาวการเงิน ที่ให้คุณได้รับผลตอบแทนที่ดีจากงานที่ทำ หรือได้ข้อเสนอที่ปังจนต้องกรี๊ด การเงิน ถือเป็นช่วงที่การเงินไหลมาเทมาอย่างไม่น่าเชื่อ อาจมาในรูปแบบโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ รายได้พิเศษ หรือการเคลียร์หนี้สินได้สำเร็จ เป็นช่วงที่มือขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ใครที่ทำการค้าขาย วันนี้ปิดดีลได้ง่าย มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ เพราะเงินเข้าเร็วก็ออกเร็วได้เหมือนกันนะ ความรัก คนมีคู่ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์แข็งแรงมาก มีความเข้าใจกันลึกซึ้ง อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์จากคนรักที่ทำให้ใจฟูสุดๆ ความรักไม่ใช่แค่หวาน แต่คือการเป็นกำลังใจที่หนักแน่นให้กัน ความรัก คนโสด เนื้อหอมมาก มีเสน่ห์ดึงดูดสุดๆ มีเกณฑ์เจอคนถูกใจที่มีความมั่นคง อาจเป็นคนในที่ทำงาน หรือคนที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องงาน แล้วเกิดเป็นความผูกพัน มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจังและรวดเร็ว เคล็ดลับเสริมดวง ใส่เสื้อผ้าโทนสีแดง สีดำ หรือสีม่วงเข้ม จะยิ่งเสริมพลังความมั่นใจและโชคลาภ ลัคนาที่เด่นรองลงมา แต่ก็ปังไม่แพ้กัน ลัคนากุมภา Aquarius Rising สโลแกน ราหูหนุนดวงรวย เงินเข้าปังปัง มีคนมาเปย์ต้องกล้าคว้าโอกาส อธิบายแบบละเอียด การเงิน โชคลาภ ดาวราหู ดาวโชคลาภหรือการเงินทางอ้อม ยังคงส่งผลดีอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณมีโชคลาภที่คาดไม่ถึง เงินเข้าแบบลับๆ หรือได้มาจากช่องทางที่ไม่คาดฝัน เช่น การลงทุน หุ้น หรือการเสี่ยงโชคเล็กน้อย เป็นช่วงที่ดวงการเงินโดดเด่นมาก อาจได้ทรัพย์สินที่เป็นอสังหา หรือได้เงินจากเรื่องเก่าๆที่เคยลงทุนไว้ ปัจจุบันเพิ่มค่า Full Boost ด้วยการออกแบบใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุด เพิ่มค่าเสริมทองคำ สอง ชิ้น เพื่อเสริมพลังเพิ่มขึ้น เพิ่มดาวราชเครือ เก้า ดวง เพื่อเสริมโชคลาภ เพิ่มดาวราชเครือ สิบ ดวง เพื่อเสริมพลังโชคลาภ เพิ่มดาวราชเครือ สิบสอง ดวง เพื่อเสริมพลังคงที่ เพิ่มดาวราชเครือ สิบสาม ดวง เพื่อเสริมดวงโชคลาภ เพิ่มดาวราชเครือ สิบสี่ ดวง เพื่อเสริมดวงการงาน ความรัก คนเก่า อาจมีเรื่องวุ่นวาย หรือความลับในความสัมพันธ์เข้ามาให้แก้ไข คนโสดมีเกณฑ์เจอคนรักที่มาจากแดนไกล หรือคนที่มีความแตกต่างกันมาก แต่กลับถูกดึงดูดเข้าหากัน ต้องระวังเรื่องรักซ้อน หรือความสัมพันธ์ที่ดูไม่ชัดเจน เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์หรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น บริจาคค่าไฟ เติมน้ำมันตะเกียง จะช่วยลดอิทธิพลด้านลบของราหู และเสริมโชคลาภ ลัคนามังกร Capricorn Rising สโลแกน งานมั่นคงพุ่งสุด ผู้ใหญ่เมตตา โอกาสก้าวหน้ามาถึงแล้ว อธิบายแบบละเอียด การงานโดดเด่นเรื่องตำแหน่งและความมั่นคงในอาชีพสุดๆ ดาวเสาร์ดาวประจำตัวยังคงส่งผลดีทำให้งานที่คุณทำมีความหนักแน่น เป็นที่ไว้วางใจของผู้ใหญ่ มีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้น หรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญที่นำไปสู่ความก้าวหน้าในระยะยาว เป็นช่วงที่ทำอะไรต้องจริงจัง รอบคอบ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะมั่นคงและยั่งยืน การเงิน การเงินมาจากความอุตสาหะและการงานโดยตรง ไม่หวือหวาแต่แข็งแรง มีโอกาสเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ หรือได้ทรัพย์สินที่เป็นที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ การลงทุนมีความเสี่ยงต่ำแต่ผลตอบแทนมั่นคง ความรัก ความรักเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความเข้าใจ คนมีคู่จะช่วยกันสร้างฐานะได้ดี คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่มีอายุมากกว่า หรือเป็นคนทำงานที่มั่นคง เป็นความรักที่เน้นความจริงใจ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับคนยากไร้ คนชรา หรือบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ จะช่วยเสริมให้การงานและฐานะมั่นคงยิ่งขึ้น